เดี๋ยวหันมานะหม่ามี๊บอก one two three go แล้วก็มาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะให้เด็กๆเนี่ยทำการรีวิวของหรือว่าบอกประสบการณ์การใช้ของเขาเองหม่ามี๊จะไม่ช่วยอะไรแล้ว จะไม่ช่วยพูด จะไม่ช่วยอะไร
ให้สัญญาณ
เด็กๆครับวันนี้รีวิวของเองได้ไหม ได้นะ
ตำรวจให้สัญญาณจราจรได้เลยไหมครับ
ตำรวจให้สัญญาณจราจรเด็กๆมา วันนี้รีวิวเองได้ไหมคะหม่ามี๊ไม่หม่ามี๊ไม่ช่วยพูดได้ไหมคะ พูดเองทุกอย่าง โอเคไหมคะ
รีวิวก่อน
รถมิย่าสีอะไรคะวันนี้
บูค่ะ
สีอะไรนะคะ
กัมบู
สีชมพูค่ะ แล้วรถมิก้าสีอะไรคะ
อีป๋าค่ะ ปีจ๋า
ไม่ใช่สีขาว สีฟ้า
ปีจ๋า
ใช่ สีฟ้า ปิ๊บปิ๊บมีไหมคะ
มี
ปิ๊บปิ๊บยังไงคะ
มีมี
ปิ๊บปิ๊บก็คือเป็นระบบอัตโนมัติใหม่ก็คือ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าขวัญใจ
เป็นปิ๊บปิ๊บแบบ
ถ้าพ่อแม่เนี่ยชอบรถเก่านะครับรถโบราณนะครับนี่นี่
นี่นี่
นี่คือรถโบราณเลย
นี
ใช่ไหม่คะเมีย
มันลื่นไหมบอกพี่ๆหน่อยสิคะแบบบอกน้องๆพี่ๆน้องๆว่า
ไอ้มาไหม
นะเล่นแล้วเล่นยากไหมคะหรือเล่นง่าย
ง่าย
อ๋อเล่นง่ายแล้วปุ่มสีเขียวนี่คืออะไรอะคะไม่รู้เลยลองกดดูไหมคะ
ปุ่มสีเขียวนี่เหมือนจะเป็นเสียงครับทางจีนเขาทำมา
ถามว่าเครื่องมันเป็น
เดี๋ยวนี้ขอเช็คช่วงล่างได้ไหมครับ
เช็คเครื่องก่อนนะคะ
โอเคมิก้าช่วยลุกออกมาหน่อยครับ
อ๋อ นี่ไงเขามีให้ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ไง นี่ไงนี่ไงตรงนี้มีแบตเตอรี่ดิฉันเห็นแล้ว
มีแบตเตอรี่ให้ใส่ได้
อยากจะลองใส่ไหม
ใส่ลงไป
เอาไปหยิบกล่องเครื่องมือให้หน่อยค่ะ
วันนี้ผมขอรับหน้าที่นะครับผมเป็นผู้ช่วยนะครับ ช่างผู้ช่วยช่างใหญ่นะครับผมครับผม
นี่ครับมีผู้ช่วยเอาไขควงมาให้ครับ
โอเค
เดี๋ยวก่อน
มันมีหลายเพลงนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเราจะไม่เปิดเพลงถ้าเขาไม่เรียกเราว่าช่างใหญ่
เปีย
เนี่ยค่ะนี่คือช่างไหนคะ
ตั้งแต่นี้
ช่างแบบนี้ช่างใหญ่ไหมคะ
ตั้งไหน
โอเคค่ะ
มีมีย่าคิดว่าเดี๋ยวนี้เป็นช่างใหญ่หรือช่างเล็กคะ
ตั้งไหน
โอ้โห
โอเค
แล้วมีย่าคิดว่าหมามีเป็นช่างใหญ่หรือช่างเล็กคะ
ตั้งไหน
โอเคไฟไฟไฟสุดยอดค่ะ โอเคจุ๊บทีหนึ่งจุ๊บทีหนึ่ง โดนเลย โอเคเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เฮ้ย อุ้ย เบบี้มียา ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของมิย่า
นี้เหรอ แบตแต่นี้แบตใหญ่
มิย่าลองปิดเพลงก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้ร้องให้ฟังเอง Baby Mia Baby Mia Daddy อยากฟัด Daddy อยากฟัด
ไม่ได้
ไม่ใช่
มิย่าให้ Daddy ฟัด
เห็นไหม
มิย่าให้ Daddy ฟัด
เมียค่ะเพลง
ตรงไหนดี ตรงไหนดี อ้าว
โอ้ตรงนี้แล้วตรงนี้เมียค่ะเพลง Baby Mia ไม่ได้ร้องแบบนั้นใช่ไหมคะ มันเป็นเพลงดิฉัน มันไม่ใช่เพลงพ่อ พ่อเป็นก๊อปปี้ มาก๊อปเมโลดี้
ผม
ฉัน
ผมคือ improvise
มีย่าขา กดปิดเพลงให้หน่อยค่ะ เออ
ฉันว่านะ ถ้าใครซื้อไปอ่ะอย่าใส่ถ่านให้ลูกแล้วก็อย่าบอกเขาว่ามันมีเสียง เพราะว่ามัน มันมันไม่ได้ มันมันมันมีเออ
โสตประสาทมันจะ
มันมีความไพเราะไพเราะส่วนหนึ่งและความปวดประสาทคืออีกส่วนหนึ่ง อันเนี้ยถ้าให้กี้เรทตัวเสียงนะ กี้ให้มันอยู่ในโซนของปวดประสาท จริงเพราะฉะนั้นอย่าบอกลูกว่ามันมีเสียงนะจ๊ะ
Baby Mia
หยุด
โอ้ พ่อเอาคันใหญ่มาขิง พ่อเอาคันใหญ่มาขิง อ๋อ อันนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ Mika Mia ค่ะ อันนี้เนี่ยพี่ๆจากร้านพิมพ์ทอยเขาเป็นคนส่งมาให้นะจ๊ะ พอเถอะจบจบแต่เพียงเท่านี้ดิฉันไม่สามารถที่จะ อยู่ต่อไปแล้วนะจ๊ะ
Here you go อันนี้หายเลย
ให้ปล่อยให้เขาเล่นกันไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็น
อยู่ในนี้ไหมได้อยู่ในนี้
กำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ จบ
ว่ามันจะพังแล้ว